เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับทุกๆท่านนะครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีภูมิพัฒน์ธนัญญาอิสเดช รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการพิเศษ เบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนและขอความร่วมมือ กับ ท่านผู้ปกครองและก็รถรับส่งนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในเรื่องของการรับส่งนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับการรับส่งนักเรียนในช่วงเช้า ขอให้ รถรับส่งทุกคันนะครับส่งนักเรียนได้ที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเท่านั้น โดยเข้าให้นักเรียนเข้าสองช่องทาง เพื่อที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการ อันเข้มงวดในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันโรคนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ ที่มาจากงาน ส่งเสริมสุขภาพที่จะคอยตรวจตราในเรื่องของการวัดอุณหภูมิการสวมหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ นะครับเพื่อที่จะเป็นการเฝ้าระวังโรคติดต่อนะครับดังนั้นจึงขอความร่วมมือมาอย่างทุกๆท่านว่า รถรับส่งทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถตู้จะต้องส่งนักเรียนบริเวณด้านหน้า สำหรับด้านข้างด้านทิศเหนือ ช่องทางเล็กๆนั้นนะครับสำหรับ รถจักรยานยนต์และรถจักรยานของลูกหลานบุคลากรจากหมู่บ้านเกษตรหนึ่งเท่านั้น นะครับถ้าหากท่าน มาใช้รถยนต์นะครับมารับส่งในช่วงเย็นบริเวณด้านข้าง จะก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นขอความร่วมมือนะครับ ประตูด้านข้างด้านทิศเหนือ ห้ามรถยนต์เข้าโดยเด็ดขาดนะครับ จุดที่ขอความร่วมมือนะครับไม่ให้รถบุคคลภายนอกเข้านั่นก็คือหลังอาคารการเรียนการสอนและบริเวณ โรงจอดรถของทางโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นระบบการรักษาความปลอดภัยของทางโรงเรียนอยู่แล้วนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในระหว่างวันนะครับหากท่านมีความประสงค์จะติดต่อกับทางโรงเรียน ให้ท่านได้ เข้าทางด้านประตูทางออกหมายเลขสี่ นะครับรถกระจกแลกบัตรซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอยู่ รถนั้นจอดได้ที่บริเวณ หน้าห้องธุรการและติดต่อที่ห้องธุรการเท่านั้น ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะครับนั่นคือการติดต่อในระหว่างวัน นะครับส่วนในช่วงเย็นนะครับท่านสามารถที่จะจอดรถ บริเวณด้านหน้านะครับและก็สามารถที่จะเข้ามานั่งรอ ตามจุดที่โรงเรียน กำหนดไว้นะครับซึ่งสามจุดด้วยกัน บริเวณจุดแรกนั่นก็คือบริเวณด้านหน้าห้องธุรการใต้ต้นประดู่นะครับจุดที่สองที่ท่านสามารถที่จะรอรับได้นั่นก็คือบริเวณเรือนไทยจุดที่สามคือบริเวณ สมาคมผู้ปกครองและครูนะครับท่านสามารถที่จะมาอยู่ในบริเวณสามจุดที่กำหนดให้เท่านั้นทางโรงเรียนนะครับไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาในบริเวณที่ เป็นอาคารเรียนโดยเด็ดขาด ภายใต้สภาวะโควิดขอความร่วมมือมาอย่างทุกๆท่านด้วยนะครับสวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจวัดคัดกรองล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะครับอย่าวิตกจนเกินไปนะครับใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับนี่คือในเรื่องของงานรักษาความปลอดภัยนะครับในส่วนที่สองนะครับนั่นก็คือ งานธนาคารโรงเรียน นะครับในฝ่ายกิจการพิเศษนะครับได้ร่วมมือกับธนาคารออมสินสาขากำแพงแสนนะครับเปิดธนาคารโรงเรียนซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าห้องธุรการเปิดบริการในอาทิตย์หนึ่งนะครับสัปดาห์หนึ่ง สองวันนั่นก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสบดี นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเท่านั้นสองวันนี้ นะครับเพื่อที่จะปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในเรื่องของการรู้จักอดออม รู้จักในเรื่องของคุณค่าของเงิน นะครับว่าได้มาด้วยความยากลำบากให้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเงินตราต่างๆนะครับ สำหรับนักเรียนม สี่ สามารถที่จะมาสมัครนะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธนาคารโรงเรียนได้เราก็เปิดชมรมให้นักเรียนมามีส่วนร่วม นะครับ สำหรับนักเรียนเก่า นะครับก็สามารถที่จะใช้บัญชีเดิมได้สำหรับนักเรียนใหม่ถึงแม้ว่ามีธนาคารบัญชีธนาคารออมสินจากที่อื่นมา อันนี้ไม่สามารถที่จะ นำมาใช้ด้วยกันได้นะครับต้องเปิดบัญชีใหม่ถ้าหากท่านมีความประสงค์จะฝากเงินกับธนาคารออมสินนะครับซึ่งเป็น ธนาคารโรงเรียนในการดูแล กำกับของ ฝ่ายกิจการพิเศษนะครับ ในส่วนที่สองอยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นั่นก็คือในเรื่องของการสมัครเรียนรอดอหรือนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในช่วงที่ปิดเทอมนี้นะครับฝากย้ำเตือนไปยังนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคน นะครับ ให้ติดตาม คลิป การเตรียมตัวเตรียมร่างกายเพื่อที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย นะครับจากงานประชาสัมพันธ์เดี๋ยวจะส่งลงไปใน Facebook และเว็บไซต์ของทางโรงเรียน นะครับให้ไปฟิตร่างกายในช่วงเวลาว่างนะครับนั่นก็คือการวิดพื้นหรือดันพื้น ยี่สิบสอง ครั้ง สอง นาทีขึ้นสุดลงสุดนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างมีคลิปให้ดูนะครับใน เว็บไซต์ใน Facebook สอง นะครับซิทอัพ สามสิบสี่ ครั้ง สอง นาทีและ ด่านที่สามนั่นก็คือการวิ่งนะครับการวิ่งสองรอบสนามฟุตบอลหรือระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรใช้เวลาไม่เกินสามนาทีสิบห้าวิ นะครับก็ฝากสามอย่างนี้สำหรับนักศึกษาวิชาทหาร นะครับชั้นปีที่หนึ่งหรือว่าม สี่ที่อยากจะเรียนรดนะครับในระหว่างที่ว่างนี้ขอให้ไปฟิตร่างกายหากใครไม่ฟิตแน่นอนที่สุดครับสอบไม่ผ่านแน่นอน ก็อยากจะให้ทุกคนได้เกิดความภาคภูมิใจและก็สอบได้ด้วยตนเองดังนั้นช่วงเวลาว่างในช่วงปิดเทอมนี้ นะครับไม่ได้ทำอะไรก็ขอให้ทุกๆคนนั้นได้ฝึกฝนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวต่างๆความเคลื่อนไหวทางด้าน เว็บไซต์ของทางโรงเรียนแล้วก็ Facebook นะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆทุกเรื่องจะถูกลงไปใน เว็บไซต์และ Facebook นะครับก็ขอฝากทุกๆท่านได้ติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะครับในฝ่ายกิจการพิเศษก็มีเรื่องที่จะขอความร่วมมือและประชาสัมพันธ์ให้ทราบ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ